รีวิว มีโอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับผม จี ที เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้เป็นปี ห้าห้า นะครับผม ภาษีขาดเกินนะครับป้ายทะเบียนมีนะครับ ป้ายทะเบียนอยู่ใต้เบาะนะครับ สภาพสวยมากเลยนะครับผม ตำหนิก็มีตามการใช้งานนิดหน่อยนะครับผม นี่นะครับ ตำหนิมีประมาณนี้นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีแล้วนะครับผม ชิ้นสีแดงนี่ก็สวยสดดีอยู่นะครับ ไม่ซีดนะครับ ก็จะมี จุดดำๆเล็กๆน้อยๆนะครับผมเนี่ยครับ ตามการใช้งานเลย โดยรวมก็โอเคสวยทุกอย่างเลยนะครับ อ่า โคมไฟหน้าก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เพราะว่าตัวเก่ามันตาเหลืองนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ยกโคมเลยนะครับ ไฟหรี่นะครับ ไฟหรี่ก็เปลี่ยนใหม่ทั้งสองข้างเลย ยกคู่เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ล้อแม็กแท้ติดรถเลยนะครับผม เป็นล้อแม็กแท้ของเขาเลยนะครับ ยางก็ ดอกเต็มๆอยู่นะครับ สวยมากนะครับคันนี้ หาใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ลองมาดูก่อนได้นะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องกันนะครับ เครื่องเงียบๆนิ่มๆเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เสียง เงียบเลยนะครับ เลขไมล์อยู่ เจ็ดพัน นะครับผมตัวนี้ อ่า เลขไมล์แท้ๆเลยนะครับ ไม่มีกอไมล์นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม หาอยู่ก็ลองมาดูคันนี้ก่อนก็ได้นะครับ สภาพดีมากนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องแป๊บนึงนะครับ ล็อกคออะไรก็ได้ปกติหมดทุกอย่างเลยนะครับ รถตัวนี้ก็อยู่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง สาม สาม ห้า สาม เจ็ด นะครับ คันนี้เปิดราคาอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับผม ครับ ขอบคุณครับ